สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel นะครับวันนี้ครับผมจะมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับสงครามเกาหลีแล้วก็สงครามเวียดนามมาฝากกันนะครับผมเริ่มที่สงครามเกาหลีครับ ขอขยายภาพนิดนึงนะครับ นี่ครับ สงครามเกาหลีครับหรือ Korean War รัฐบาลไทยในฐานะสมาชิกขององค์การสหประชาชาติได้จัดส่งกำลังทหารเดินทางไปให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศเกาหลีใต้ในการยับยั้งการรุกรานของเกาหลีเหนือกองทัพบกได้ส่งกำลังทหารไปร่วมรบครั้งแรกในผลัดที่ 1 เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2493 และได้มีการจัดส่งกำลังเข้าปฏิบัติต่อเนื่องจนถึงผลัดที่ 23 เป็นผลัดสุดท้าย เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พ.ศ. 2515 นะครับ พุทธศักราช 2515 วีรกรรมการรบครั้งสำคัญเช่นการรบที่เขาชีโบนและการรบณที่มั่นเขาพอกช็อปซึ่งทหารไทยได้ปฏิบัติการรบอย่างทรหดกล้าหาญจนได้รับการขนานนามว่าพยัคฆ์น้อยหรือ Little Tiger ครับ คราวนี้ครับไปดูที่สงครามเวียดนามกันบ้างนี่ครับขอขยายภาพนะครับสงครามเวียดนาม นะครับนี่ครับโอ้โห ประมาณนี้ สงครามเวียดนามครับหรือเวียดนามวอร์ กองทัพบกได้จัดส่งกรมทหารอาสาสมัครหรือจงอางศึกนะครับระหว่างปีพุทธศักราช 2510 ถึง 2511 นะครับ ใช่ 2 ปีนะครับ 2510 ถึง 2511 โดยมีที่ตั้งอยู่ที่แบร์แคทและต่อมาในระหว่างพ.ศ. 2511 2515 นะครับ 2511 ถึง 2515 ได้จัดกำลังพลทหารอาสาสมัครหรือกองพลเสือดำผลัดที่ 1 ถึง 3 เข้าร่วมรบในประเทศเวียดนามซึ่งทหารไทยได้สร้างวีรกรรมเป็นเกียรติประวัติครั้งสำคัญ ดังเช่นวีรกรรมที่คุกโถของกรมทหารอาสาสมัครหรือจงอางศึก รวมทั้งวีรกรรมที่บินสันเฟือกกลาง ล็อกแอนนะครับ ของกองพลทหารอาสาสมัครกองพลเสือดำซึ่งรบปรากฏผลการรบที่สมควรยกย่องเป็นอย่างยิ่งครับนี่คือสงครามเวียดนามนะครับก็คือมีทั้งสงคราม เกาหลีแล้วก็สงครามเวียดนาม นะครับมีประวัติความเป็นมาของทั้งสองสงครามให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนาะ ถ้า อยากดูข้อมูลเพิ่มเติมจริงๆมีรายละเอียดมากกว่านี้นะแต่ว่าเรามีข้อมูลให้คร่าวๆให้ประมาณนี้ นะครับสงครามเกาหลีแล้วก็สงครามเวียดนามยกย่องทหารไทยที่เขาเรียกว่าอะไรเข้าไปร่วมรบในสงครามของทั้งสองสงครามนี้นะครับ ใช่ ท่านเป็น คนที่มีความกล้าหาญนะครับ ที่ร่วมรบเขาเรียกว่าปกป้อง ชาติไทยนะครับ ในสงครามเกาหลีแล้วก็สงครามเวียดนามนะครับโอเค ครับ โอเคครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับมีเกร็ดความรู้อะไรมาฝากอีกเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วตัว Channel ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เมื่อคืนไปกี่แล้วเมื่อคืนอะ